สวัสดีครับนะครับ มาหัวข้อนี้นะครับก็จะมาแนะนำการสร้างอัลบั้มหรือแกลเลอรี่รูปภาพ เวลาทำเว็บแข่งเนี่ยมันจะต้องมีการสร้างแกลเลอรี่รูปภาพ ถ้าเราไปใช้โปรแกรมเว็บนาโมทำเนี่ยมันจะช้ามากนะครับ ดังนั้น เขาก็ไม่ได้จำกัดว่าห้ามใช้โปรแกรมอื่นๆเข้าช่วย ดังนั้นเราก็จะมีการ ใช้โปรแกรมนะครับแกลเลอรี่เข้าไปช่วย เพราะว่ามันจะง่ายแล้วก็ไวมาก นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูหน้าตา นะครับ อันนี้เป็นตัวที่สามารถ run และใช้งานได้เลย นะครับ นี่ฮะ คลิกนะครับ ปึ๊บ รอสักครู่ให้มันโหลดนี่ฮะ เรียบร้อยละ นะครับ เราก็สามารถที่จะ add รูปภาพเข้ามาได้เลย มาคลิกที่ photo ตรงโหมด photo ตรงนี้ นะครับ จากนั้นเลือก add photo นะครับ ก็คือเลือกรูปภาพ ที่เรา ต้องการแล้วครับ ที่เราเก็บไว้ สมมติในโหมดนี้ เลือกมาละปึ๊บ ต้องการทำอัลบั้มนี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะมาที่เมนู make ปึ๊บนะฮะมันจะมีให้เราเลือกโหมดนะฮะจะให้เลือกทำเป็น Flash เป็น exe ไฟล์เป็นเฟซ เป็น ebook หรือเป็นอะไรแล้วแต่เราเนี่ยเราเลือกอันนี้ make html เป็นเว็บ เรากดเลยครับ ทีนี้เราจะไปไว้ที่ไหน เนี่ยฮะ เราก็ browse เมื่อกี้บอกแล้วว่าเอาไว้ที่ desktop ก็คือเอาไว้ที่ โฟลเดอร์ของ เราใช่ไหมครับ เนี่ยฮะไว้ที่โฟลเดอร์ของเรา ที่ new นะครับ ไว้ที่ desktop นะครับแล้วก็เลือก new เราก็สร้าง โฟลเดอร์ได้อีกสมมติว่าเอา ตั้งชื่อว่าแกลอรี่ ปึ๊บคลิกเข้าไปที่แกลเลอรี่ นะครับ เสร็จเรียบร้อยก็โอเค นะ กด make ไปดูสิ มันสร้างให้เราหรือเปล่า ไม่ได้ใช้นานเลยครับอันนี้ อาจจะมีงงๆบ้างนะน่าจะใช่ไหมเนี่ย อุ้ยไม่ใช่โทษที เราเอาไว้ที่เดสก์ท็อปครับเมื่อกี้นี้นี่ยังไงมาละ ไม่ได้ใช้งานอย่างที่บอกครับงง <laughs> แกลเลอรี่นะครับปึ๊บมาละก็ตัว run เข้ามาคือตัวนี้ครับ แกลเลอรี่ ปึ๊บ ทีนี้อันนี้น่าจะ วิธีการเปิดนะครับ ก็ เวลาเรารันเราจะต้องใช้ ตัวเบราว์เซอร์ที่รองรับนะครับ ก็คือ Internet Explorer นะครับนี่ฮะเป็นตัวรัน นะครับ เวลาเราเช็คเว็บไซต์ฮะก็ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับกรรมการไงเกิดกรรมการไปใช้ Google Chrome หรือว่า ไปใช้แบบอื่นกันแล้วแต่มันก็จะไม่ขึ้นให้มันก็อาจจะโดนตัดคะแนนได้ก็พูดยากนะตรงนี้นะฮะ นี่ฮะเลือกปุ๊บเห็นไหมครับ มันก็จะแสดงเป็นรูปใหญ่ให้เรา นี่ฮะ นี่ครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับ ก็จะ ประมาณนี้ นะครับก็จะประมาณนี้ สำหรับ แกลเลอรี่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราลิงก์มาจากหน้าอื่นนะตรงนี้มันจะย้อนกลับได้นะครับ ก็กดย้อนกลับย้อนกลับย้อนกลับไม่ได้มีปัญหาอะไร นะครับ ก็ประมาณนี้ครับเป็นโปรแกรมที่ น่าสนใจอีกโปรแกรมหนึ่ง นะครับในการทำแกลเลอรี่ครับ นะประมาณนี้ครับ